สวัสดีครับ มาพบกันตอนดึกครับ ตอนนี้ก็เกือบ 6 ทุ่ม เพิ่งกลับมาฮอดบ้าน ก็ได้อันนี้ครับ ผัดหมูสามชั้น ผัดก็ใส่แต่บักพริกอย่างเดียว กับน้ำปลา เครื่องอื่นก็บ่มี แต่ว่าไคแหน่มีแต่ผงชูรส ส่ำนี้ก็แซ่บ หมูสามชั้น ซื้อมาแต่หลายมื้อ กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดแนวใหม่ เฮ็ดเทื่อละหน่อย บ้านเฮามันไกลเมือง ซ้ำสิไปซื้อได้ แค่นี้ก็แซ่บครับ มีแต่บักพริก รสชาติจัดจ้าน มาครับ กินข้าวนำกัน แซ่บคือเก่า